เกิดอุบัติเหตุขับรถชนท้ายรถเก็บขยะนะคะ จนทำให้มีผู้บาดเจ็บถึงสองรายด้วยกัน แต่พี่ว่านก็บอกเลยว่าพร้อมจะรับผิดชอบทุกคนค่ะ นี่คือภาพวินาทีนะคะที่นักร้องดังอย่างว่านธนกฤตขับรถเก๋งเสยท้ายรถเก็บขยะเทศบาลอย่างเต็มแรงเลยค่ะ บริเวณปากซอยกรุงเทพนนท์ สิบสาม นะคะ เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาทำให้มีพนักงานเก็บขยะได้รับบาดเจ็บสองราย ส่วนทางพี่ว่านก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ ส่วนสภาพรถด้านหน้าพังยับแบบนี้เลยนะคะ และเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาทางว่านเนี่ยก็ได้เดินทางไปให้ปากคำต่อเจ้าหน้าที่สอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีค่ะ ก่อนจะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็สารเสพติดในเลือดนะคะ ทั้งนี้เจ้าตัวก็ได้เปิดใจเลยว่าสาเหตุเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ตนเนี่ยวูบค่ะ เพราะว่าทำงานเยอะ ส่วนทางคู่กรณีก็ยินดีดูแลรับผิดชอบทั้งหมดค่ะ
คือจริงๆแล้วเมื่อวานผมทำงานทั้งวันเลยครับ ยาวๆ แล้วก็เสร็จค่อนข้างดึกครับ ก็เลยมันจะมีวูบนิดนึงครับ จริงๆได้สนทนากันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้คุยโทรศัพท์กันแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่ารักษาพยาบาล แล้วก็การสูญเสียโอกาสในการทำงานในช่วงที่ต้องหยุดเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้ทั้งหมด
คือดูแลคู่กรณีเต็มที่นะครับพี่ครับ
ดูเต็มที่ครับ เต็มที่ครับขอบคุณครับ
ครับพี่ครับขอบคุณมากครับ